ไปหรือเปล่า นอนหันหลังงอนตุ๊บป่อง แม่ไม่ให้ออกข้างนอก ทำเป็นงอน ดูสิ ดูหน้าสิ เมื่อวานจับอาบน้ำ ตัวหอมแล้ว ไปลุกขึ้นปะ ไปเปล่า ลุก เร็ว ลุกขึ้นลูกปะ พาออกข้างนอก ไปเร็วๆ ไปชมวิวเร็ว ลุก เร็วสิ ไปเร็วลุกขึ้น ไม่ไปเหรอ หึงอนเหรอ งอนเหรอ เร็วเร็วลุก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  ไปเปล่า กระดิกหางกระดิกหูนี่ เร็วเร็ว เร็ว ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ ตีตูดเลยดีไหมเนี่ย ตีตูดดีไหม เดี๋ยวลุกขึ้นเร็วเร็วแม่ไปแล้วนะ แม่ไม่เรียกแล้วนะ ปิดประตูนะ ออกไม่ได้นะ ลุกขึ้นเร็ว เร็วเร็วลุกขึ้นเร็ว ไป เร็ว ไม่ไปเหรอ ลุก อึดอัดไปมึนนี่นี่ ไม่น่าออกไปแล้วก็ต้องมาเปิดให้เธอ เป็นยังสี่แต่เวลาอื่นไปใส่อะ ไม่เคยรีบลุกเลย ออกมาปะกัน ปะกันเห็นไหมโกปิ โกปิก็นอนอยู่ตรงนี้ โกปิดูพี่หวานไหมเนี่ย พี่หวานแอบดูเนี่ย นอนสบายแท้ นอนสบายยังเลยอยู่ข้างในอ่ะ มาเดินมา เร็ว เดินไปเลย เดินมา เอาเลยโกปิ โกปิออกมาจัดการน้ำหวานเลยโกปิ น้ำหวานดื้อมากเลย วิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวัน ลุกขึ้นเลยโกปิ เนี่ยลงมาจัดการน้ำหวานเลยเนี่ย อันนี้ก็หูตั้ง อันนี้ก็กลัวเขา อยู่บ้านเดียวกันแต่กลัวกัน พาออกมาแล้วก็จะเข้าบ้าน พาเข้าบ้านแล้วก็จะออกข้างนอก ไปเลย ไปไหนก็ไป ไม่สนแล้ว หาโกปิดีกว่าเนาะ เนาะโกปิเนาะ ใช่ไหม พี่หวานนะดื้อ หนูอยู่แต่ในบ้านหนูไม่ได้ออก หนูไม่เห็นดื้อเลยเนาะ หกโมงเช้าเปิดประตูออกมาเจอลูกสาวนอนอยู่สภาพนี้ เช้ามาหนูนอนอยู่ข้างหลังห้อง ฝนตกแรงแรงเมื่อคืนนี้แม่ฝนตก ฝนตกฟ้าร้องแรง โอ้ยเป็นตาลิตนแท้ ปกติก็เข้าห้องนอน